สวัสดีค่ะ Mewika มาแล้วค่ะ วันนี้เมย์อยู่ในบ้านเลือดไทยนะคะ บ้านเลือดไทยเนี่ยเขาจะมีซอยที่เข้าด้านหลังโครงการทอสคาน่าวาเล่ค่ะ ที่เห็นนั้นจะเป็นผากระดาษนะคะ โซนนี้จะสูงจากระดับน้ำทะเล สี่ร้อยสิบห้า เมตรโดยประมาณค่ะ ที่ดินนะคะจะอยู่ห่างจากถนน สามศูนย์ห้าสอง เขาใหญ่วังน้ำเขียวเพียงแค่ สอง กิโลเท่านั้นเอง เป็นที่ที่ถมไว้แล้วนะคะ ห่างจากด่านเขาใหญ่เพียงแค่ สิบห้า กิโลนะคะ ด่านเขาใหญ่หรือว่าถนนธนรัตน์ สิบห้า กิโลค่ะ วิวที่เห็นทางด้านหน้านั้นอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้จะเป็นวิวเขาใหญ่ แปลงนี้เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ สามร้อยแปดสิบสี่จุดห้า สามร้อยแปดสิบสี่จุดห้า ตารางวานะคะ เปิดราคายกแปลงอยู่ที่ สี่ล้านบาทค่ะ ข้างๆก็ต้นไม้รกไปนิดนึง แต่ถ้าทำความสะอาดใช้ได้เลยสำหรับใครที่อยากจะมาอยู่เขาใหญ่ อยากจะอยู่ในบ้านเลือดไทย แต่ว่าไม่เปลี่ยวแล้วก็เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ แปลงนี้ยกแปลง สี่ล้านบาทค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ศูนย์เก้าเก้า สี่เก้าสอง เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด ค่ะ